สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ เตรียมความพร้อมคณะทำงานในการซ้อมแผนเผชิญเหตุ ผู้ป่วยยาเสพติดที่มีอาการก้าวร้าวรุนแรง ตำบลบางปลา อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งนี้เป็นกรณีศึกษาผู้ป่วยเพศชายอายุ สี่สิบ ปี มีอาการเอะอะโวยวายอาละวาด จุดไฟเผา สงสัยพฤติกรรมใช้สารเสพติดณวัดบางปลา ขอทุกท่านเชิญรับชมการฝึกซ้อมด้วยภาคีเครือข่ายอำเภอบางเลน ณ บัดนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
เดี๋ยวผู้ใหญ่ช้างเขาโทร อะไรกันนักหนา อะไรกันนักหนา
หนึ่งเก้าหนึ่งครับ ครับ ครับครับครับเดี๋ยวแจ้งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบครับ ขออนุญาตหกบางปลาจากบางเลน บางปลาจากบางเลน บาง
ผมกองบัญชาการปลัดป้องกันอำเภอบางเลน ครับ อ๋อจากสภ.บางเลนใช่ไหมครับ ครับ ว่าไงครับ อ๋อมีแจ้งผู้ป่วยจิตเวชคลุ้มคลั่งครับ แล้วก็จุดไฟเผา กุฏิที่หมู่สาม วัดบางปลาตำบลบางปลาใช่ไหมครับ อ๋อครับครับเดี๋ยวผมเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะแจ้งทางกำนันนะครับ ให้เอาชุดเฉพาะกิจของตำบลบางปลาแล้วก็พวกชลบนะครับ ลงไปไปช่วยด้วยแล้วก็เดี๋ยวผมจะนำกำลังสมาชิกอสครับลงลงไปร่วมด้วย ครับผมครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวช่วยวางสิ่งของด้วยครับมีเจ้าที่ตำรวจมานะครับ ไม่ได้มาผมไม่ได้ทำอะไร นั่งลงครับนั่ง
ครับผมปอมนชัยนะกำนันเอ่อ ผมได้รับประสานจากตำรวจบางเลนนะมีผู้ป่วยจิตเวชนะคลุ้มคลั่งอ่ะมีเผากุฏิวัดด้วยที่บางปลากำนันอยู่พื้นที่ไหม อ๋อกำนันอยู่อยู่ที่วัดพอดีนะกำนันเอ่อ สั่งใช้ไอ้ชุดเฉพาะกิจของตำบลบางปลาหน่อยนะแล้วก็ ชลบด้วยนะครับ เข้าไปไปช่วย ดับเพลิงแล้วก็ช่วยควบคุมผู้ป่วยจิตเวชด้วยกำนันแบ่งเป็นสองชุดนะ ดับดับเพลิงชุดหนึ่งแล้วก็ควบคุมผู้ป่วยจิตเวชชุดหนึ่ง ครับครับขอบคุณกำนันมากครับผมครับครับสวัสดีครับ
ครับผมเดี๋ยวผมจะให้ชุดเฉพาะกิจดำเนินการในเขตพื้นที่ครับผม ครับครับขอบคุณมากครับ
ไฟ ไหม้อยู่ที่วัดบางปลาครับ สว่างแล้วสว่างแล้ว ขอประสานรถดับเพลิงด่วนครับ
เอา อัง ยกอก อึ๊บ ตามระเบียบพัก
แถว ต้อง ตามระเบียบพัก ครับก็เดี๋ยววันนี้มีภารกิจนะครับได้รับการประสานจาก เจ้าที่ตำรวจสภ.บางเลนนะครับมี คนนะครับคลุ้มคลั่งนะน่าจะ เรื่องของยาเสพติดนะครับแล้วก็มีการจุดไฟจุดไฟนะครับเผาที่กุฏินะครับที่หมู่สามนะวัดบางปลา นะครับเดี๋ยว ที่ผมประสานกับทางท่านนายอำเภอแล้วนะขอสั่งใช้กำลังพวกเรานะครับในการออกไปปฏิบัติหน้าที่สำหรับการปฏิบัติงานนะครับเดี๋ยวจะแบ่งเป็น สองชุดนะของเรามีแปดคนนะจะแบ่งเป็นสองชุด ชุดแรกนะครับให้ดูเรื่องเกี่ยวกับช่วยเขาดับเพลิงนะครับดับไฟที่กุฏิวัดนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นผู้ช่วยเหลือนะครับเจ้าที่ตำรวจในการ ควบคุมนะครับผู้ป่วยจิตเวชนะก็ เดี๋ยวสำหรับการปฏิบัตินะครับก็ให้ดูเรื่องของความปลอดภัยนะครับของตัวเราเองด้วยแล้วก็ ดูความปลอดภัยของบุคคลนะครับชาวบ้านนะครับที่จะเข้าไป เข้าไปไปมุงมันมีอยู่แล้วนะเรื่องของการมุงนะครับ
หนึ่งจากบางเลน
อะไรกัน ไม่รู้อะไรเป็นอะไรกันหมดแล้ว
เหตุหนึ่งปสี่สนับสนุนบางปลาเหตุบุคคลคุ้มคลั่งพยายามจะจุดไฟเผากุฏิ ในวัดบางปลานักเรียน
สวัสดีค่ะรพสตบ้านก่อแรดค่ะ ไม่ทราบว่ามีผู้บาดเจ็บกี่รายคะ ไม่ทราบว่าประสานไปทางโรงพยาบาลหรือยังคะ ค่ะค่ะรับทราบค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ย จะไปไหนกันอีกเนี่ย อะไร ไปไหนกัน
แจ้ง ทุกทุกท่านนะครับ ผู้ใหญ่บ้านทุกท่านประสาน ชุดทีมงานในในหมู่บ้านช่วยไประงับเหตุ บุคคลคุ้มคลั่งแล้วก็เหตุเพลิงไหม้นะครับบุคคลคุ้มคลั่งจุดไฟเผากุฏิวัด ให้มาช่วยระงับเหตุและช่วยดับเพลิงณเวลานี้โดยด่วนครับ ครับช่วยประสานท่านใดที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มช่วยโทรประสานติดต่อให้ให้ครบทุกหมู่ด้วยครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
กันนักหนา โอ้ย อ่า อะไรกันเนี่ย อ่า มาทำอะไรกันมาทำอะไรกัน อ่า อ่า มีอะไรมีอะไร ฮะ มีอะไร มีอะไรครับมีอะไร
กี่รายคะผู้ป่วย บาดเจ็บหนึ่งรายนะคะ ค่ะรู้สึกตัวดีนะคะ ค่ะค่ะค่ะ
เรียกศูนย์สั่งการจากนสสามหนึ่งนสสามหนึ่งขอเวลาสั่งการ มีผู้ประสบเหตุ ผู้ป่วยจิตเวชจุดไฟเผาบ้านได้รับบาดเจ็บเป็นแผลเบิร์นหนึ่งรายแรกรับรับทราบว่ารู้ตัวดีเปลี่ยน สองแปดหกสิบหนึ่งเปลี่ยน ออก อี เอส เคสจิตเวชเก้าล้าน
บางเลนบางปลา ตอนนี้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลบางเลนเทศบาลอบตบางปลาดับเพลิงเรียบร้อยเลย
มาเรียนทราบเหตุกรณีเพลิงไหม้กุฏิวัดเจ้าที่ดับเพลิงของอบตบางปลาและเทศบาลบางเลนตอนนี้ดับเรียบร้อย
คนไข้ทำอะไรอยู่คะถึงได้ถึงได้โดนไฟไหม้ ไหม
ได้ครับ
ขณะไปดับไฟเหรอไปช่วยดับไฟเนาะ
ครับ
แล้วก็มันมีประกายไฟพุ่งเข้ามาหรือว่าไง
ใช่ครับเพราะว่าสาดน้ำเข้ามา
โอเคค่ะตอนนี้ก็คือมีแผลอันนี้ทางอนามัยทำแผลมาให้แล้วใช่ไหมคะเคยฉีดวัคซีนป้องกันบาดทะยักไหม
ครับผม ใช่แล้วครับ
ครบสามเข็มไหมคะ
ครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวให้คุณหมอตรวจนิดนึงนะคะ
ครับผม
คนไข้ชื่อนามสกุลอะไรครับ
นาวิเศษครับ
มีโรคประจำตัวอะไรไหมครับ
ไม่มีครับ
เหตุเกิดตอนกี่โมงนะครับ
ก่อนหน้านี้ก็ประมาณสิบห้านาทีครับ
สิบห้านาทีเนาะแล้วมีโดนตรงไหนนอกจากแขนขามีเข้าหน้าอะไรไหมครับ
หน้าไม่มีครับมีแค่ละไอร้อน
ไม่มีหายใจเหนื่อยอะไรเนาะ โอเคครับ แผลปวดเยอะไหมครับ
มันจะแสบ
แสบๆหน่อยเนาะ ก็เดี๋ยวเอ่อ dressing wound ก่อนก็ได้ครับ มี dressing wound แล้วก็ถ้าปวดเยอะเดี๋ยวให้ pain control เป็น Thermocapsule ก็ได้ครับ แล้วก็ให้ antibiotic เป็นเซฟซ่าครับ
ได้ค่ะ
ไม่รู้อะไรนักหนา นอนก็ไม่ได้นอน แล้วจะเอาให้ไปเป็นอีก โอ้ย
ไปเผา
ทำอะไรกันเนี่ย เลย โอ้ ครบเซตเลยงานนี้ คุ้มจริงๆ โอ้ เอาเอาเอา โอ้ โอ้ย
เผาไฟนู่นครับหิวข้าวข้างบางค่ำกลางคืนไม่หลับไม่นอน ข้ามอย่างเดียวก็จะจะหาเมียหาเมีย
ไปดับไฟใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไปดับไฟแล้วก็มี อ๋ออันนี้เป็นจิตเวชไปจุดไฟแล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งราย
ใช่ครับ
ให้คุณหมอดูจิตเวชก่อน
คนไข้ชื่ออะไรครับ
อืม
ชื่ออะไร รู้ไหมเกิดอะไรขึ้น
ชื่อปานี
ชื่อนามสกุลอะไร รู้ไหมเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ
ไฟสว่าง
จำได้ไหมว่าไปจุดไฟมา
ไฟสว่าง
มียาโรคประจำตัวอะไรกินอยู่บ้างไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีโอเค
มีมีแผลตรงไหนไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีหมอจะฉีดยาอะไรก่อนไหม
เดี๋ยวให้เป็น haloperidol ก็ได้ครับห้ามิลลิกรัม ไอ วี stat
ระดับห้ามิลลิกรัม ไอ วี stat
แล้วก็เดี๋ยว rest pain ก่อนก็ได้
คุณหมอต้องส่งไปที่ไหนต่อแล้วครับ
เออเดี๋ยวไม่แน่ใจว่าของเดิมเขารับยาที่ไหนหรืออะไรนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนว่าเขารับยาที่ไหนอาจจะต้อง consult จะได้ปรับยากัน
ห้ามิลลิกรัม
โอเคครับผมฝากคุณหมอดูแลแล้วครับ เพราะว่าโอ้ตั้งมากเลยไปทำร้ายข้าวของตรงนู้นทีตรงนั้นทีแล้ววันนี้เริ่มไปที่วัด เขาอาละวาดที่กุฏิพระวุ่นวายกันหมดครับผม
สุดท้ายนี้ กลุ่มงานจิตเวชและยาเสพติด ขอขอบพระคุณ ภาคีเครือข่ายอำเภอบางเลน ที่ร่วมซ้อมแผนในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ